พี่คะช่วยฉันด้วยค่ะมีคนตามฉันมาค่ะ
อะไรของคุณเนี่ย
พี่คะปิดเลยค่ะรีบปิดเลยค่ะพี่
อะไรของคุณเนี่ย
คุณครับ คุณพอเห็นผู้หญิงตัวเล็กๆประมาณนี้ใส่เสื้อสีส้มกางเกงยีน วิ่งผ่านมาแถวนี้หรือเปล่าครับ
ไม่เห็นนะคะ คุณมีอะไรหรือเปล่า
คุณแน่ใจนะครับ
ค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันครับ ถ้าคุณเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีส้มวิ่งผ่านมา คุณโทรติดต่อกับผมที นี่ครับนามบัตรผม
แปลกจังเลยนะคะ เวลามีปัญหาอะไรก็ชอบไปโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งแต่พอโทรทีไรก็ไม่เห็นมีใครมาช่วยเลย
ช่างมันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณเห็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ย รีบโทรหาผมทันที เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ผมได้ยินเสียงในรถคุณ
เออก็ที่นี่มันเป็นลานจอดรถนี่คะ คุณจะได้ยินเสียงมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าคุณจะเข้ามาค้นรถฉันโดยพลการมันไม่ได้นะคะ
นี่คุณ
ตามนั้น
เปิดท้ายรถให้ผมที ผมต้องการตรวจสอบเพิ่มเติม
นี่คุณเป็นตำรวจมานานแค่ไหนแล้วคะ
เปิดท้ายรถให้ผมที
เออคุณไม่รู้หรอคะ ถ้าจะค้นท้ายรถคนอื่น คุณต้องมีหมายค้น ถ้าคุณจะค้นท้ายรถฉัน ฉันขอหมายค้นหน่อยค่ะ
คุณครับ ผมไม่มีเวลามาล้อเล่นหรอกนะครับ ถ้าคุณไม่เปิดท้ายรถให้ผม ถือว่าคุณขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ ผมมีทางเลือกให้คุณไม่เยอะหรอกนะครับ
เออเออเออ คุณคุณใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะเปิดท้ายรถให้คุณค่ะแต่ฉันขอหากุญแจก่อนนะคะ อยู่ไหนวะ
เร็วๆสิ
ฉันเปิดแล้วนะคะ
ไป เร็วๆสิ เร็วๆ โถ่เอ้ย
เห็นไหมล่ะฉันบอกคุณแล้วว่าฉันไม่ได้ซ่อนใครไว้จริงๆ ในรถก็มีอยู่แค่เนี้ย เสียเวลาคุณเปล่า
ต้องขอโทษคุณด้วยนะครับที่ทำให้คุณเสียเวลา
ๆไม่เป็นไรค่ะ
เสียงอะไรในรถ เฮ้ย จับไหมเนี่ย นี่คุณเป็นใครกันแน่วะเนี่ย
ฉันเป็นเมียผู้การ แกชักจะบุกรุกพื้นที่ฉันมากเกินไปละ คุณคะ ออกมาได้แล้วค่ะปลอดภัยแล้ว
คุณไม่ช่วยมันทำไม ผมเนี่ยเป็นตำรวจจริงๆ ทำไมคุณไม่ช่วยผม
ตำรวจปลอมแบบแกนั่นเหรอฉันไม่ช่วยหรอก เครื่องแบบที่แกใส่ก็เป็นเครื่องแบบปลอม ใช้ไปรีดเงินคนอื่นเขา
ผมเป็นตำรวจจริงๆ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ไปตรวจสอบได้เลย
คุณคะ แต่ฉันมีหลักฐานนะคะ ว่าเขาเป็นตำรวจปลอม นี่ค่ะ
น้อง พี่ขอค้นกระเป๋าหน่อย
มันไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่
ปล่อย เฮ้ยถ่ายเลยวะ
คนอย่างแกนี่มันเหมาะสมที่จะไปนอนในคุกนะ ไป
ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยฉันอะ
ไม่เป็นไรค่ะ